สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยว อ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบนะครับ อยู่อำเภอสมเด็จนะครับ เขตรอยต่อระหว่างอำเภอสมเด็จกับอำเภอคำม่วงนะครับ อันนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ชาวบ้านเขาใช้ประโยชน์ ในการทำเกษตรกรรมนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมสูงนะครับ มันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ขอแนะนำว่า จะเป็นเต็นท์ที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่ทางนู้น เดี๋ยวเราค่อยไปดูมุมสูงพร้อมกันนะครับ จะมีคาราโอเกะให้ร้องเพลง แล้วก็มีอาหาร เครื่องดื่มนะครับ อยู่ริมฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้น ส่วนเรา ก็จะดูในมุมสูงนะครับ ไปดูพร้อมกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ อันนี้บรรยากาศ สะพาน ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ยามเย็น เดี๋ยวเราค่อยไปดูมุมสูงพร้อมกัน ไปเลย เป็นไงบ้างครับ คุณผู้ชมสวยงามไหมครับมุมบน มุมสูงนะครับของอ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบนะครับ ตั้งอยู่ในบ้านเหล่าภูพานตำบลแซงบาดาลนะครับอำเภอสมเด็จนะครับ ห่างจากสมเด็จประมาณ 23 กิโลนะครับ หรือใครที่จะมาก็ เส้นทางที่ผ่านก็จะเป็น สกลนครกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่อำเภอสมเด็จนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นมุมภาคพื้นดินนะครับ หลังจากที่เราบินโดรนนะครับ แบตมันใกล้หมดนะครับ ก็เลย ลองถ่ายภาคพื้นดินดูว่ามันจะทำงานประสิทธิภาพเหมือนที่อยู่บนฟ้าไหมนะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ สถานที่อย่างนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายแล้วก็ที่หาปลาของชาวบ้านบริเวณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับ บางคนก็มาตกเบ็ดนะครับ บางคนก็ มาหา อุปกรณ์จับปลานะครับ ของแต่ละคนก็มีสวิงมีอะไรพวกนี้มาหาตอนเย็นๆนะครับ เนี่ยครับที่เห็นภาพ อันนี้ก็จะเป็นฝูงนกกระยางหนึ่งฝูงนะครับ อันนี้ถ่ายไกลมากภาพก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมาหากินปลากินอะไรแถวนี้ครับ เพราะว่ามันยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ บริเวณ นะครับภูเขาลูกเล็กลูกใหญ่ล้อมรอบอยู่ภูพานนะครับ เห็นไหมฝูงนก ตอนเราจะกลับแล้วมันเพิ่งมานะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ตอนเย็นๆ อันนี้ถ่ายด้วย SX410 นะครับ Canon ถ่ายไกลมากเลย ภาพเลยไม่ค่อยชัด ต้องขออภัยนะครับ
เห็นบ่กล้องเห็นบ่
ได้บ่ครับ
ท่านใดครับ
เพิ่งมาบ่หรือว่ามาโดน
มา
ปลายังครับ
ตี เหลี่ยม ส่วนมากจะเป็นปลาสูตรครับ
อ๋อ เหยื่อปลอมหรือเหยื่อจริง
เมียปอบครับ
เคยได้บ่เคยมาบ่
เคยมา
ได้หลายบ่แต่ละเทื่อ
มาอะพอได้อยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้มันแปลกมันบ่ได้ขึ้นเป็นหมู่
บ่เป็นฝูงติ
ครับซุเทื่อมันสิขึ้นเป็นหมู่เต็มเบิดเลย ตีนำก็บ่ทัน
เป็นนำอากาศบ่
ลมแรงพร้อมนะ
ปกติได้อยู่เนาะ
ครับ
บ่ได้เห็นจ้อยโอ้เสียดาย อยากเห็นปลาห้วยสังเขียบมันตัวใหญ่ปานใด <laughs> เบิ่งจั่งใดว่ามันเป็นฝูงเป็นฝูง
มันสิขึ้นมาเลยเลย มันสิเห็นจั่งซี้เลยเห็นขึ้นมา
เห็นเป็นตัวเลยเนาะ
ครับเป็นหมู่ขึ้นมาเลย
บรรยากาศห้วยสังเขียบครับ ถ่ายบรรยากาศมาฝาก นี่ครับภาพมุมสูงกับเบิ่งเบิดแล้ว อันนี้ภาคพื้นดินนะครับ ชาวบ้านมาตกเบ็ดตกปลา <laughs> คนอยากเบิ่งปลาเพียบอยู่ <laughs> รุ่นน้ำ ไปใส่มาแล้วฮอดใส่มาแล้ว
ฮอด
ไปเบิดมาแล้วบ่ไปมาเบิดแล้ว
ไปมาเบิดแล้ว
บ่อายแล้ว
ฮอดอันพระประธานองค์ไอ้
คือใช้ป่าเจ้า
ผมก็มาครับ
พระ องค์ดำ
มาในข้าวหนึ่ง
พระประธานองค์ดำ ปลาสูตร
บ่ เหยื่ออีหยัง
เหยื่อปลอม ก็ทบทวนอีกรอบนะครับสำหรับใครที่จะมา ห้วยสังเคียบนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านเหล่าภูพานนะครับ หมู่ที่ 4 ตำบลแซงบาดาล อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับ สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2540 นะครับ เป็นสถานที่ที่มีทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่ออกกำลังกาย และเป็นที่ ชื่นชมกับบรรยากาศอันบริสุทธิ์ จุดเด่นที่เกาะ ก็คือ เกาะเบญจรัตน์ ที่อยู่กลางน้ำนั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่ ตรงกลางนะครับ สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2545 นะครับ ตัวอ่างนะครับ สร้างเสร็จ 2540 นะครับ ส่วน ตัว สะพานแล้วก็เกาะนะครับ สร้าง เพิ่มเติมทีหลังนะครับ เสร็จเมื่อ มิถุนายน 2545 นะครับ ภายในเกาะ มีอนุสรณ์เจ้าเมืองต่างๆของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระพุทธสมเด็จชุ่มเย็นมิ่งเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ที่เป็นที่กราบไหว้สักการะนะครับ และที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในท้องถิ่นนะครับ และมีศาลาที่นั่งพักผ่อน มีต้นไม้ดอกไม้ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ และรอบๆอ่างเก็บน้ำนะครับ ห้วยสังเคียบจะมี ภูเขานะครับ อยู่บริเวณรอบๆนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ และ เป็นที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีนะครับ มองดูสวยงาม และนอกจากนี้ยังมีสะพานมาประณีตนะครับ ที่ใช้ข้ามไปยังเกาะ เบญจรัตน์นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผู้สร้างก็คือนายชัยรัตน์มาประณีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ในหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ ชาวบ้านยังสามารถทำนา เป็นรอบที่2ได้ด้วยนะครับ จะเห็นว่าหลังเขื่อนนะครับ เห็นไหมที่อยู่ ด้านหลังไกลๆจะมีน้ำแล้วก็มีทุ่งนานะครับ ซึ่งถ้าเกิด มันเขียวขจีเนี่ยมันจะสวยงามมากเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันโตขึ้นนะครับ ช่วงที่ มีนาเมษาเนี่ยจะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไอสะพานนี้นะครับ ใช้งบประมาณ 10 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ มีการบริจาคจาก ประชาชนด้วยนะครับ สมทบทุนสร้างนะครับ ในครั้งนั้นด้วยนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถชมวิวทิวทัศน์นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกนะครับ หวังว่าคงจะได้เห็นภาพกัน นะครับ การเดินทางนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบตั้งอยู่ที่ ตำบลเหล่าภูพานนะครับ หมู่ที่ 4พูดผิดนะครับ ขอโทษ บ้านเหล่าภูพานนะครับตำบลแซงบาดาลนะครับ หมู่ที่ 4อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ห่างจากอำเภอสมเด็จประมาณ 23 กิโลนะครับ ไปทางทิศเหนือตามถนน สายกาฬสินธุ์สกลนครนะครับ ถึงบ้านกอกแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ ผ่านบ้านมหาชัยนะครับ บ้านโคกกว้าง ถึงบ้านเหล่าภูพาน รวมระยะทางประมาณ 18 กิโลเมตรนะครับ หรือจะนั่งรถโดยสารประจำทางนะครับ สายบ้านเหล่าภูพานสมเด็จก็ได้นะครับ ก็จะมาถึงที่นี่นะครับ ก็ดูภาพเก็บภาพ นิ่งมาฝากนะครับ ตอนท้ายๆก็จะเห็นว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้คือบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับ ประมาณ 16 นาฬิกานะครับ กว่าๆนะครับ ภาพที่ได้นี้ภาพนิ่งนี้ก็คือถ่ายจากโดรนนะครับ DJI Phantom 3 Standard นะครับ ความละเอียดของภาพก็อยู่ที่ประมาณ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่า สนใจนะครับ อยากมาสถานที่แห่งนี้หรือไม่เข้าใจ ไม่รู้เส้นทางนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ ลิงก์ YouTube ได้เลย เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ ไม่ยากครับ รถไม่ติดครับ เพราะว่ามันอยู่นอกเมือง อยู่ชานเมืองนะครับ แล้วก็ อากาศบริสุทธิ์นะครับ อากาศสบายนะครับ ไม่เหมือนในเมืองนะครับ ในเมืองจะมีมลภาวะเยอะแยะมากมายรถติดนะครับ แต่ที่นี่นะครับ บรรยากาศธรรมชาติจริงๆนะครับล้วนๆนะครับ อากาศบริสุทธิ์ เหมาะกับการท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับของคน ทุกคนที่ทำงานมาหนักๆเหนื่อยๆนะครับ สามารถมา พักผ่อนที่นี่ได้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือ เป็นสถานที่พักผ่อน ก็สามารถไปกินอาหารหรือว่าเครื่องดื่มอะไรต่างๆได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ